ลูกติดนะคะ ปัญหาโลกแตกเมื่อความรักมันห้ามไม่ได้ เกิดคราวเคราะห์ไปเจอพ่อม่ายลูกติดเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาหนักใจเลยทีเดียว แม่เลี้ยงลูก เลี้ยงปัญหาหนักกว่าแม่ยาย แม่ย่าลูกสะใภ้นะคะ เพราะว่าแม่ฝรั่งมันไม่แคร์เท่าไหร่ แต่ถ้าเกี่ยวกับลูกฝรั่งบางคนเนี่ยยกขึ้นเหนือหัวเหนือเกล้าเลยทีเดียวนะคะ สาวไทยรายนี้ให้ชื่อว่าเอนะคะ นางพบรักกับหนุ่มเมืองเอ่ออเมริกา ก็คบหากันนะคะ มาปีกว่าฝรั่งเดินทางมาหาสองครั้ง จนมั่นใจว่าเป็นคู่แท้ถึงขนาดที่ว่าแฟนยื่นทำวีซ่าคู่หมั้นอเมริกาให้เพื่อที่จะย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ วีซ่าคู่หมั้นคือจะต้องแต่งงานภายใน เก้าสิบ วันหลังจากเดินทางถึงอเมริกา รอนานถึง เก้า เดือนวีซ่าผ่านก็จัดแจงซื้อตั๋วเครื่องบินพร้อมกับเตรียมตัวเดินทางแล้วก็ลาออกจากงานเรียบร้อยพร้อมไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เอก็ร่ำลาพ่อแม่ญาติพี่น้องพร้อมกับออกเดินทางไปหาแฟน ส่วนแฟนก็เตรียมบ้านนะคะ เตรียมต้อนรับอย่างเต็มที่เมื่อเดินทางไปถึงแฟนก็ให้การต้อนรับอย่างดีนะคะ สองอาทิตย์แรกอยู่บ้านชิลๆนะคะ และไปเที่ยวตามที่ต่างๆ ชีวิตมีความสุขล้านลามาก ถัดมาก็ไปเจอแม่ของฝรั่ง นางก็เชิญ นางก็ดีนะคะ ต้อนรับเอดี ชีวิตดูเหมือนจะมีความสุข ใช่ไหมคะ แต่ว่าผ่านไปเดือนหนึ่งแฟนไม่มีท่าทีจะคุยเรื่องแต่งงานกันสักทีนะคะ เพราะว่าต้องจดทะเบียนทำเรื่องแต่งงานให้เรียบร้อยก่อนวีซ่าจะหมดอายุนะคะ นางก็เลยถามแฟน แฟนก็บอกว่าให้รอก่อน รอสักพักให้อยู่ด้วยกันก่อนนะคะ เอจะอยู่อเมริกาได้ไหม ชอบที่นี่ไหมนะแหม <laughs> เพราะคุณถึงขนาดนี้แล้วยังต้องถามอีกแล้ววะนะคะ ถามบ่อยก็จะว่าเร่ง ก็เร่งจริงนั่นแหละ นางก็เลยเงียบคิดว่าเขาคงต้องเตรียมเอกสารเยอะนะคะ ก็ ก็พยายามคิดในแง่บวก จนเข้าเดือนที่สองนางก็เริ่มร้อนใจแล้วก็ถามแฟน ทีไรก็เอาแต่บ่ายเบี่ยงจนนางหมดความอดทนจึงได้ถามว่าตกลงมีปัญหาอะไรกันแน่ ทำไมไม่แต่งสักที นะคะ อุตส่าห์ห่อผ้าตามมาขนาดนี้แล้ว จนแฟนต้องเปิดอกคุยกันนะคะ ปัญหาที่เขายังไม่จดทะเบียนสมรสกับเอ นั่นก็คือเพราะว่าลูกสาวตัวดีของเขาแอนตี้ผู้หญิงใหม่ของพ่อหนักมากนะคะ ซึ่งนางรู้ก่อนหน้าแล้วว่าแฟนมีลูกติด แต่อยู่กับแม่เขา ลูกติดอายุ สิบสี่ ปี เขารักลูกสาวคนนี้มาก ตอนที่แฟนบอกลูกสาวว่ามีแฟนคนไทย ลูกสาวก็บอกรับไม่ได้ เขาคิดว่าจะให้มาเจอกันที่อเมริกา ถ้าได้เจอกันแล้วลูกสาวน่าจะชอบ เพราะว่าเอเป็นคนสวย น่ารัก นิสัยดี ส่วนตัว นางก็คิดว่าลูกสาวก็คงจะรับได้ เพราะว่าโตแล้วแต่ลูกสาวก็ยังยืนยันหนักแน่น ไม่เจอและไม่ยอมรับ หากพ่อจะแต่งงานกับผู้หญิงไทยคนนี้จริงๆก็ตัดขาดความเป็นพ่อเป็นลูกไปเลย เอา งานนี้ผู้หญิงสวยสินะคะ คือลูกสาวก็โตเป็นควายแล้วนะก็อายุสิบสี่มีสมองและสติแต่อคติมันเยอะคิดว่าเอนี่ไปแย่งความรักจากพ่อจากแม่มันมันกลายเป็นหมาหัวเน่านะคะส่วนไอ้คนเป็นพ่อก็ไม่สตรองรักแฟนไม่มากพอขาดลูกมันมันก็จะตายนะคะ ฝรั่งเลือกลูกไม่เลือกแฟนพอเลิกกับนางแล้วจะยกเลิกวีซ่าคู่มั่นพร้อมกับตีตั๋วให้เอกลับไทยนะคะ กรี๊ดสิคะกรี๊ดค่ะนะคะช็อกค่ะอยู่ๆมาเทกันกลางอากาศงานก็ลาออกแล้ว กลับมาไทยก็ต้องมาหางานใหม่ซึ่งงานเดิมก็คงทำไม่ได้แล้วเพราะว่ารับราชการนะคะ ขนาดทิ้งอนาคตนะคะทิ้งอนาคตดีๆจากเมืองไทยนะคะ ส่วนอนาคตอย่าไปถามถึงเลยว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าจะกลับไปเมืองไทยจะไปเริ่มต้นแบบไหนอย่างไรนะคะไม่ว่าเอจะง้อและอ้อนวอนแฟนยังไงเขาก็ยืนยันหนักแน่นว่าจะเลิกแต่ก็ยังเสือกเตาะนะคะว่ารักแต่แต่งงานไม่ได้ผมรักคุณมากผมขาดคุณไม่ได้แต่ ผม ไม่อยากขัดใจลูกนะคะรอให้ลูกโตกว่านี้ก่อนอ่านะคะสุดท้ายเอก็เลยตัดสินใจโดดวีหางานทำอยู่ที่อเมริกาเพราะคิดว่า หากกลับไทยก็คงจะหางานดีๆทำไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนสู้ทำงานเก็บเงินแล้วค่อยกลับทีเดียวเลยนี่แหละที่เขาบอกว่ารักคนมีลูกติดให้เคลียร์กันให้เรียบร้อยก่อนเดินทางอย่ามั่นใจว่าจะทำให้ลูกเขายอมรับเราได้นะคะยิ่งถ้าฝรั่งมันรักลูกมากๆยิ่งกว่าเมียนี่ก็เศร้าเลย นะคะ คือหลายๆกรณีหลายๆครั้งที่ป้าแก้วเห็นคนที่ฝรั่งมีลูกติดนะคะส่วนใหญ่ เขาก็ไม่ค่อยหมายนะคะเขาก็ไม่อะไรมากมายนะคะแต่จะมีฝรั่งบางกลุ่มนะคะที่รักลูกมากนะฟังลูกนะคะห่วงลูกนู่นนี่นั่นหรือจริงๆแล้วในลึกๆแล้วมันยังไม่ได้ต้องการเราจริงๆนะคะมาค้นพบหัวใจตัวเองภายหลังว่าไม่ต้องการ ที่จะผูกมัดหรือมีคนใหม่จริงๆนะคะก็เลยเอาลูกมาอ้างแบบนี้ก็มีนะคะยังไงสาวไทยก็ก็คิดดีๆนะคะการที่จะ มีฝรั่งต่างชาติแบบเนี้ยนะคะมันก็ก็มีหลายเหตุผลถ้าเจอแบบ น้องเอ สาวไทยในเรื่องนี้ก็ก็แย่นะคะแย่จริงๆ ยังไงก็ฝาก เรื่องนี้ให้คิดหนักๆนะคะคือไม่ใช่ให้กลัวว่าฝรั่ง มีลูกนะคะเราก็มีลูกติดฝรั่งมันไม่ได้สนไม่ซิ่งหรอกนะคะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะมีลูกแล้วส่วนใหญ่ก็โตๆกันแล้วนะคะก่อนมาเจอเรานะคะบางคนก็ยังมีลูกเล็กที่จะต้อง ส่งเสียเลี้ยงดูกันอยู่นะคะก็ยังจะคงต้องติดต่อกับแม่ของเด็กนะคะปัญหาเรื่องเมียเก่าก็จะตามมาในภายหลังเยอะแยะนะคะแต่ว่าถ้ารักกันมั่นมั่นพอจับมือกันมั่นพอ นะคะมันก็อยู่กันได้อย่างป้าแก้วก็แต่งงานกับ พ่อม่ายลูกติดนะเพื่อนๆของป้าแก้วหลายคนก็แต่งงานกับพ่อม่ายลูกติดทั้งนั้นเขาก็ไม่มีปัญหาไม่อะไรกันนะคะอยู่ที่ตัวผู้ชายล้วนๆเลยนะคะไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอื่นเลยว่าเขาหนักแน่นพอไหมนะคะยังไงก็ขออวยพรให้สาวๆไทยหลายๆคนนะคะที่คิดจะ เริ่มต้นใหม่กับผู้ชายต่างชาติยังไงก็ ขอให้ศึกษาเขาดีๆนะคะ